สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญมาอัปเดตเมื่อวานอีกสถานการณ์หนึ่งแล้ววันนี้ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ คนละบรรยากาศเลยค่ะ ดูร้านดอกไม้นี้สิคะหนาวแค่ไหนก็ขาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญมาถ่ายบรรยากาศอีกแล้วค่ะวันนี้ มันเปลี่ยนแปลงอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเมื่อวานนี้อากาศดีแดดออกถนนลื่น ไม่มีหิมะแต่วันนี้หิมะตกอีกแล้ว ยังตกไม่หยุดเลยค่ะเพื่อนๆแล้วชิงช้าสวรรค์ก็ยังหมุนอยู่ค่ะ มันหมุนก็แสดงว่ามีคนมาขึ้นคนสองคนเขาก็หมุนค่ะเพราะว่ามันหลายร้อยต่อบัตรนะคะเพื่อนๆบัตรมันแพงมากๆเลย เดี๋ยวหลังจะมาขึ้นก่อนวันนี้หิมะตก เดี๋ยวให้แม่เพ็ญจะให้ชมตรงที่หิมะมันละลายนี้มันมีความร้อนอยู่ด้านหลังเขาเรียกว่าคาเบนค่ะ ดูม้านั่งสิคะขาวไปหมดเลย นั่งไม่ได้เลย ดูที่นั่งข้างนอกหน้าร้อนนี่คนเยอะแน่น แต่หน้าหนาวไม่มีใครนั่งเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดอกไม้เป็นสีขาวอันนี้ก็ถังดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ถังดอกไม้แล้วก็ ใครลืม ถุงมือเขาก็จะเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนเผื่อเจ้าของตามหาก็จะเอาขึ้นมาเสียบเอาไว้หรือเก็บเอาไว้ที่ใดที่หนึ่งสูงๆไม่ให้คนเหยียบย่ำอะค่ะ เผื่อเจ้าของเขาเห็นก็จะเอาไปใช้คืนได้ค่ะเพื่อนๆโอ้ <laughs> วันนี้หิมะเยอะมากเลย คือมันละลายเกือบจะหมดแล้วหิมะก็มาอีกค่ะเพื่อนๆ น่าชิงช้าสวรรค์หยุดแล้วค่ะเพื่อนๆมันจะวิ่งแค่ ถึงรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดินชมหิมะค่ะเพื่อนๆหน้าหนาวก็ไม่มีอะไรมากมายนอกจากหิมะนี้แหละค่ะ เอาหิมะมาฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านดอกไม้ที่เขาขายข้างนอกค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นร้านดอกไม้ ตั้งขายข้างนอก ดอกไม้ไม่มีดอกหิมะมามันก็มีเองอะค่ะ มันก็จะเป็นดอกสีขาวค่ะเพื่อนๆ ตั้งขายตั้งไว้ข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนถ้วยไอศกรีมเลยค่ะเพื่อนๆนี่ อันนี้สวยมากเลย เหมือนถ้วยไอศกรีม ดอกไม้ต้นไม้พุ่มไม้มันเป็นสีเขียว หิมะมาก็กลายเป็นสีขาว เหมือนดอกฝ้ายเลย วันนี้ก็มหึมาเลยค่ะมาใกล้ๆเนี่ยมหึมามากเลย เดี๋ยวมาขึ้นด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ยังมีคนมา เที่ยวมาซื้อของมาซื้อขนม เมื่อวานแม่เพ็ญมานั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไฟลุกนั่งผิงไฟ <laughs> วันนี้หิมะลง เขาเอาเต็นท์ออกนะคะเพื่อนๆเอาเต็นท์ออกแล้ว มันก็เลยมีแต่น้ำมีแต่หิมะค่ะ แล้วก็เต็นท์อินเดียแดง เมื่อวานนี้เขาก็เปิดวันนี้ปิดค่ะ ถ้าคนน้อยนี่เขาจะปิดค่ะ แต่ถ้าคนเยอะเขาก็จะเปิดบริการค่ะเพื่อนๆชมเมืองหนาวค่ะชมเมืองหนาวชิงช้าสวรรค์ดูใกล้ๆค่ะเพื่อนๆว้าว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 สวยมากเลย มาค่ะมาขี่ด้วยกัน มาถ่ายแบ่งปันบรรยากาศ หน้าหนาวให้เพื่อนๆได้ชมค่ะว่า เมื่อวานเป็นแบบหนึ่งวันนี้ก็อีกแบบหนึ่งค่ะ เพื่อนๆแต่สวยมากนะคะหิมะสวยค่ะ ดูต้นไม้มีแต่หิมะ เหมือนต้นงิ้วเลยค่ะเหมือนต้นงิ้วหน้าหนาวสมัยก่อนต้นงิ้วเยอะ เดี๋ยวนี้หาต้นงิ้วไม่มีค่ะ หาต้นงิ้วไม่มีอาจจะเพราะว่ามีแต่คนบุญแล้วค่ะทุกวันนี้ต้นงิ้วไม่มีเอ้าหมุนอีกแล้วค่ะเพื่อนๆหมุนอีกแล้วกลับว่าจะสวัสดีเพื่อนๆสักหน่อย หมุนอีกแล้วค่ะมีคนขึ้นมีคนขึ้น ชิงช้าสวรรค์ขึ้น มันหมุนไม่ไวหมุนช้าๆเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆแบ่งปันสถานการณ์ในเมืองที่นอร์เวย์ที่บ้านแม่เพ็ญอยู่ แล้วคุยกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโชคดีโชคดีโชคดีค่ะโชคดีทุกคนค่ะ